สวัสดีวันศุกร์ครับ ตอนนี้ตื่นนอนไปให้เรียบร้อยครับ ก็ เก็บกระเป๋า เดี๋ยวเราจะไป Mulayit กัน นี่เก็บเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ต้องไปทำงานตอนเช้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเย็นเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ไปเจอกันครับ
โอเค นี่เป็นอินฟูท่านหนึ่ง นี่ สวัสดีครับ รอขึ้นรถอยู่ที่หมอชิด สมาชิกของเราวันนี้ 6 คน นี่
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์เหรอ ใช่มีช่องด้วยนะ ไหนไปฝากติดตามเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ 2:00แล้ว นี่ลงมา ฉี่กับน้องนะครับ พอดีแวะเติมน้ำมัน ตอนนี้เราอยู่ อำเภอหนองบัวใต้นะครับ จังหวัดตากละ ใกล้จะถึงละ อากาศก็เย็นๆ ตอนนี้กี่องศาเนี่ยโอเล่ตอนนี้ 21 องศานะครับ อากาศเย็นใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ พบพระนะครับผม อีกรอบหนึ่ง เจอกันครับ นี่แต่งตัวเสร็จแล้วครับเหมือนโจรเลยทั้งคู่เลย เดี๋ยวกำลังรอขึ้นรถ
จะไปปล้น
รอขึ้นรถรอขึ้น
ดูดีๆนะครับผมจะเข้าบ้านคุณ
รอขึ้นรถรอขึ้นรถครับ ตอนนี้ รอสมาชิกก่อน นี่ตอนนี้เราอยู่ ที่พักรถแรกนะครับ ให้ลงมา จอดหาอะไรกินแล้วก็เข้าห้องน้ำ เห็นควันไหมเห็นควันไหม อากาศเย็นมาก ใช่ อากาศเย็นมากครับ น่าจะประมาณ 15 องศา ตรงนี้ไม่มีสัญญาณแล้ว จุดแรก อันนี้เขาให้เราจอดพักแล้วก็ซื้อของกินได้ครับ ก็จะมีร้านค้า มีห้องน้ำใช่ไม่กิน ใช่ ให้น้องหมากินเลย นี่พี่เลี้ยงชื่ออะไรครับพี่เลี้ยง
ครับชื่อฟิล์ม
นี่พี่ฟิล์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ของพี่มีทีมพี่มีกี่คนครับ
3 คน
มี3คนใช่ไหม รออยู่ข้างบนคนหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวนำไปก่อน
อ๋อเป็นพี่คนนู้นใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เรานั่งรถต่อไปอีกจุดหนึ่ง หนาวมาก สุดยอดแห่งความเย็น เฮ้ย นั่นคือนั่นไอ้เหี้ยเราต้องขึ้นไปตรงนั้นเหรอ กูเห็นถนนอยู่บนนั้น
วัดแล้วไง เนี่ยแล้วก็เห็นปะ ถนน
เหี้ยมันขึ้นไปบนอย่างนั้นอย่างสูงอ่ะ
ของเขาอ่ะ เนี่ยฝุ่นต้องเกาะ กันไม่ได้เลย โอ้ตามมาเร็วมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ตา ไอ้สัส
แขนกู แขนกู
นี่เดี๋ยวกันหน้าเดี๋ยวกันหน้า บ๊ายบายครับ
มีนี่ขาย
ถึงแล้ว เอาจริงว่าตอนนี้แขนอะปวดเหมือนแบบว่าเล่นออกกำลังกายมาสัก3 ชั่วโมง
กล้ามแขนน่าจะได้
ใช่ นี่
เขาก็จะมีขนมร้านข้าว
ไม่มีข้าวหลามเลยเหรอ
นี่ก็เป็นขนมไทยใช่ไหม
ใช่ขนมไทย
ขนมคนไทย
ถึงแล้วเย้ถึงแล้ว
เดี๋ยวเอาของสัมภาระตัวเองแล้วอย่าลืมของเช่าแล้วก็มีน้ำนะครับแล้วก็ข้าว เดี๋ยวข้าวจะกลับขึ้นมากินข้างบนก็ได้
ข้าวกล่องใช่ไหม
ใช่
เอาไปกินที่นู่นดีกว่า
หรือว่าเราแจกเอาไปกินที่นู่นได้เลย
นี่ตอนนี้ถึงแล้ว ลานจอดรถกับ Mulayit คนเยอะมาก อากาศเย็นมากครับ ดูหมอกเต็มเลย ตอนนี้กี่โมงวะอะไร ใครอะทำใครอะถามอาเหรอ ใครเป็นหมาวะ ตายแล้ว ตอนนี้7 โมงจะ8 โมง อากาศเย็นเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เอาดูกูห้อยของ
ตั้มรอถ่ายรูปกัน รอถ่ายรูปกับทีมกัน เดี๋ยวรอถ่ายรูปนี้ก่อน อ๋อตอนนี้เรากำลังไปกางเต็นท์นะครับ ที่กางเต็นท์เราอยู่ล่างสุดเลยเพราะว่าคนเต็มหมดแล้ว เรากำลังเดินไปเราจะไปเลือกที่กันว่าเราจะไปกางตรงไหนนะครับ แต่ว่าสวยมาก สวัสดีครับ ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ มาเดินดูวิว วิวสวยมาก แต่ว่าลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากๆ แล้วก็อากาศเย็นสุดๆเลย 22 องศา แต่ว่ายืนมือชาเลยครับ นี่สภาพวิว สวยสุดๆครับ นี่ สุดยอด สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เรามาดู ข้างล่างนะครับ ตรงทางมุรีจะมี ให้ลงมานะครับ สามารถเดินลงมาได้นะครับ นี่ผมให้ดู
นี่บ่อน้ำ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ว่าไปไม่ได้มั้ง มันเป็นวัดหรืออะไร อันนั้นไม่แน่ใจนะครับว่าไปไหน แต่ว่าเดี๋ยวนี่ครับพื้นที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เข้าได้เฉพาะผู้ชายนะครับผู้หญิงเข้าไม่ได้แล้วก็ห้ามขี้ห้ามเยี่ยวบริเวณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะ นี่แต่อันนี้คือบ่อน้ำนะ นี่ ใช้ทางเดินลงน่าจะประมาณสัก500 เมตรครับแต่ว่าทางลงจะค่อนข้างชัน จะเดินขึ้นตรงนี้ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นพระธาตุ นี่ เรากำลังจะเดินขึ้นพระธาตุนะครับแล้วก็เดี๋ยว ลงมาเสร็จเราจะ ไปช่วยเขาทำกับข้าวนะครับเพราะว่าทริปเรามีแค่2 คนเดี๋ยวเราไปช่วยเขาทำเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระธาตุก่อน
กางเกง
ไปครับผม
เกงข้างในเอาขึ้น
อันนี้ผู้หญิงต้องใส่ผ้าซิ่นเดินขึ้นนะครับผู้ชายไม่ต้องใส่ ทางก็ชันเอาเรื่องอยู่ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงเจดีย์ แรกแล้วนะครับที่เป็นของผู้หญิง นี่วิวจะประมาณนี้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงยอด Mulayit แล้วนะครับ ใน ข้างบนนะครับ นี่ขึ้นมากับทีมของเรา โดยมีป๋าตั้มนะครับ แล้วก็น้องโอเล่กำลังยืนถ่ายภาพอยู่ นี่ข้างบนสวยมากทุกคน หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ นี่ สวยจริงๆครับที่นี่ รับประกันให้ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ฮะ อุ้ยน่ากลัว กูไปไม่ไหว ขึ้นเลยขึ้นเลย จ่ายเพิ่ม สวัสดีครับ ตอนนี้ ทุ่ม 20กินข้าวแล้ว มาหาของร้อนกิน
เอาเท่าไหร่
นี่มากับเพื่อนมากับเพื่อน
ค่า
มากับน้องๆครับมากับน้องๆ มากินชาไทยกันก่อนเราจะ
ไม่ตามอะไร
ไปนอน แล้วก็จะตื่นมาตอน 4 ทุ่มเพื่อไปดูดาวนะครับ
พี่เอา
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอนคืนอีกทีนึง
ไมโลแล้วกัน พี่เอาโอ
สวัสดีครับผม นะครับชนของร้อนชนของร้อนหกใส่มือปุ๊บเรียบร้อย
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ ตี 4:51อยู่ลมแรงมาก เราตื่นมาพร้อมกับอุณหภูมิ 13 องศาตอนนี้ เมื่อคืนหนาวมาก จะไปถ่ายดาว แต่ว่าออกเต็นท์กันไม่ไหว หนาวจัดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังนั่งรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ น่าจะประมาณตี 5กว่า เดี๋ยวจะไปถ่ายพระอาทิตย์ให้ดูกัน หนาวมาก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ
ครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
อันนี้ผมกับน้องๆแล้วก็เพื่อนนะครับได้ลงมาถ่ายภาพข้างล่างนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่อยู่ข้างล่างเต็นท์ผมนะครับ นี่ผมกำลังชี้ให้ดูว่าผมกางเต็นท์ตรงไหนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมลงมานะครับมันลมมันแรงมากนะครับ ผมลืมใส่ไมค์ลงมาเลยทำให้ต้องมาอัดเสียงแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าโดยรวมนะครับข้างล่างจะสวยมากๆนะครับ ถ้าทุกคนยอมเดินเหนื่อยลงมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้วิวที่สวยขึ้นนะครับ ซึ่งภาพแต่ละภาพที่ผมได้มานี่คือสวยมาก ข้างล่างเป็นเนินค่อนข้างเรียบนะครับ แต่ว่าลมจะแรงนิดนึง ถ้ามากางเต็นท์ข้างล่างจะดีมากเลยครับ เพราะว่าตื่นมานี่เห็นพระอาทิตย์สวยงามมากครับผม และที่นี่คือ Mulayit ครับ
ว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นที่ เรียบนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เก็บเต็นท์นะครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมอัดไว้เรียบร้อยแล้วครับก็ว่าอยู่ในมือถือ เดี๋ยวผมเอามา ตัดต่อใส่อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราเก็บเต็นท์ไป เสร็จ2เต็นท์แล้วนะครับกำลังเก็บเต็นท์ที่3นี่กำลังเก็บกันอยู่ โอ้อากาศเย็นมากครับกลางคืนลมแรงมากๆ ถ้าใครอยากได้พื้นที่สวยๆนะครับ แบบว่าลงมากางเต็นท์แล้วตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ก็เดินมา เกือบยอดเลยนะครับ เดินเกือบสุดทางเลยนะครับ มันจะมีเนินนะครับ ทางของผมนี่จะเดินลงมาจากตรงด้านบนตรงนี้ เราก็จะเดินค่อยๆเดินเลาะลงมานะครับ ตรงที่ผมมากางก็จะมีโขดหินตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ครับ ตรงนี้ถามว่าโดนลมแรงไหมก็ลมไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่ากลางคืนถ้ามันเป็นช่วงลมทิศลมก็จะโดนแรง เมื่อคืนก็โดนแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่ให้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ อย่างน้อยๆก็กางได้ประมาณ3เต็นท์3คนนะครับ ตรงนี้กางได้ประมาณ3คน แต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นเย็นมากๆ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันนะครับกำลังเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปกินข้าวกันกับทัวร์ที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็เมื่อเช้าผมเดินไปถ่ายนู้นมา เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาไปตัดต่อให้ดูนะครับ สวยมาก สักครั้งในชีวิตอยากให้ลองมาครับผม Mulayit พม่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกลับครับผม ไปครับ สวัสดีครับสมาชิก นี่คือสมาชิกของเรานะครับ ทั้งสองท่านนะครับรวมผมด้วย จริงๆเราจะมีน้องอยู่ข้างบนอีกคนอีก2คนนะครับ อีกไม่ใช่2คน3คน แต่ว่าเราเก็บเต็นท์ให้เขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ วันนี้ โอ้หนาวมาก มือชาเลยครับผม กลับแล้วนะครับ บ๊ายบาย วันตีเราครับ กลับแล้ว ไปเจอกันใหม่ครับผม Mulayit
ปีหน้าครับ
แม็กคอมอยู่ไหน
นี่เรามากินอาหารเรียบร้อยนะครับกำลังเตรียมของจะกลับ กินข้าวเสร็จละเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเอาของขึ้นรถ นี่สมาชิกทั้งหมดครับ
เนี่ยฝั่ง
จะรีบๆกลับแล้วนะครับ
กลับแล้วครับ
บ๊ายบายพี่ออฟ พี่ออฟ ไปแล้ว
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive.
All your insecurities, all the dirty laundry, never made me blink one time.
So one last time, I need to be the one who takes you home. One more time, I promise that after that I let you go.
'Cause in the sky full of stars, I think I saw you.